อุ้ยหวาน
น่าเกลียดเนอะ
ของมึงก็ใช่จะดี
ก็ต้องนอนเปล่า
เคยสงสัยกันไหมว่าถ้าเหล่าคนบันเทิงที่มีหนวดให้เห็นจนชินตาเหล่านี้ กลายเป็นคนไม่มีหนวดจะเป็นยังไง เอฟเฟกต์ลบหนวดทำถึงมากๆทำเอาโอ๊ตปราโมทย์ป๊อปปองกูล เฟยพัดและรอเรน เปลี่ยนจนจำแทบไม่ได้เลย
ไปเลยโอ๊ต กั้นใจ เฮ้ยจิ้มลิ้ม ของมึงก็ใช่จะดี
ก็ต้องนอนเปล่า
ไม่กล้าหรอ เฮ้ยเฮ้ย เหมือน อันนี้
มาดูมึงที่ตอนที่มาเอาหนวดออกดิ
อุ้ยอาร์ไม่เอา
เราดูดิ
เอานิดเดียวก่อน
เดียว
อุ้ย
อุ้ยหวาน
น่าเกลียดเนอะ
อุ้ย มึงคมมันยงมากเลย นี่ครั้งแรกนะที่เห็นว่ามึงโกนหนวดแล้วก็
อย่างนี้เหรอ
อันนี้คมกว่าแปลก อุ้ย
เอ็นดูแต่ละคนมากๆเลยค่ะจำแทบไม่ได้จริงๆแต่จะว่าไปไม่มีหนวดถึงจะไม่ค่อยคุ้นตาแต่ก็หน้าเด็กลงกันมากๆเลย
โกนหนวดแล้วก็
อย่างนี้เหรอ
อันนี้คมกว่าแปลก อุ้ย
น่าเกลียด